สวัสดีปีใหม่ 2569 ลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมเฮียกวงสอสุวรรณแหล่งรถนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 9 ครับ ฤกษ์ดี ฤกษ์งามยามดีนะครับ ผมมีรถใหม่เข้ามานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ ตัวนี้ตัวสูง Prerunner นะครับ ตัวนี้สีนำเงินนำทองเข้าบ้านนะครับ หรือสีน้ำเงินนะครับ สวยมากเป็นตัวสูงนะครับ หน้าหล่อหรือหน้าล็อกโคครับ 300,000 กว่าบาท 300,000 ต้นๆครับคันนี้ขายไม่แพง เดี๋ยวดูห้องเครื่องนะครับ เขาเรียกสีน้ำเงินนะครับ สวยมาก เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ สีน้ำเงินนำทองเข้าบ้านนะครับ ยุคนี้ต้องสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับ สวยมากครับ รถเป็นเครื่อง 2004 นะครับ 6 เกียร์ ดูเลยนะครับ เบรก ABS นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบครับ ซุ้มซอกเดิมเสาเดิมตะเข็บเดิมนะครับ ครับเดิมๆเลย นี่เม็ดอาร์คเดิมๆเลยครับ เดิมหมดเลยครับ ดูเลยครับ ครับ โลโก้ครับเดี๋ยวดูโลโก้โตโยต้า โลโก้โตโยต้าอยู่หลังฝากระโปรงนี่นะครับ ของเดิมครับ ดูตะเข็บนะครับ ตัว R อยู่ในวงกลม ครับ นี่รอยฝากระโปรงเดิมๆเลย ครับ หม้อน้ำเดิม หม้อน้ำโตโยต้าเลยครับ L อยู่ในวงกลม L ซ้ายนี่นะครับอยู่ในวงกลม ครับ เพจเดิมนะครับรถปี 17 นะครับคันนี้ หรือปี 60 เพจเดิมสติกเกอร์เดิม จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับคันนี้ 300,000 กว่าบาท ค่างวดอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทครับจัด 300,000 กว่าบาทจะสตาร์ทให้ดูนะครับตัวนี้ได้ตัว E นะครับ เป็นตัว E รุ่นนี้เหยียบคลัตช์สตาร์ทนะครับ โอ้ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ ที่สำคัญได้รถมือเดียวเจ้าของเดียวนะครับคันนี้ ผู้ครอบครองอันดับหนึ่งเลยนะครับคันนี้ ไม่มีไอไม่มีน้ำมันกระเด็นอะไร เครื่องดีๆเงียบๆเลยครับเครื่องแห้งๆเลย สวยๆเลยครับสีนำเงินนำทองนะครับคันนี้ เครื่องเงียบมาก ฝากระโปรงลง เป็นหน้าหล่อนะครับหรือหน้าล็อกโค รถมือเดียวเจ้าของเดียว ครับ เดี๋ยวดูรอบคันเลยนะครับเป็นตัวสูงนะครับเป็นตัว Prerunner นะครับตัวนี้6เกียร์นะครับ7เกียร์ถอย แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ เป็นตัวสูงนะครับ สีน้ำเงินสวยมาก ภายในเป็นสีดำนะครับ เบาะเป็นสีเทา ลายรังผึ้ง เดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับ มี cruise control พวงมาลัยเป็นตัว E ไมล์อยู่ 150,000 กิโลนะครับ ถือว่าวิ่งไม่เยอะเดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ มาอยู่ 150,000 กิโลนะครับ เป็น6เกียร์ จอเดิมนะครับ รถมือเดียวเจ้าของเดียวภายในสวยสะอาดสะอ้าน ครับ power mode ครับ เดี๋ยวเราดูเม็ดอาร์คนะครับประตู ขวาหน้า นี่นะครับ เม็ดอาร์คลึกๆเลยสวยๆเลยครับ รอยเว้ารอยบากของเดิมหมดเลยครับ สวยมากเดิมหมดเลยครับ ใครหาไปใช้คุ้มที่สำคัญได้รถมือเดียวเจ้าของเดียวนะครับคันนี้ รถขอนแก่นดั้งเดิมเลย ครับ เดี๋ยวดูแคป น็อตไม่มีถอดนะครับ อยู่สนิทเลยครับ นี่ก็ไม่ถอดนะครับน็อตประตูหลัง สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ตะเข็บนะครับเนี่ยตะเข็บก็เดิมๆสวยจริงๆเลยครับเนี่ย สีน้ำเงิน สีนี้หายากนะครับ สดใสมาแต่ไกล ขับไปรับแต่เงินแต่ทองสีน้ำเงินนำทองนะครับ สวยมาก ครับ บันไดเดิมครับบันไดจากโรงงาน ตัวนี้เป็นแม็กขอบ18นะครับ 265 60/18 ขอบ 18 นะครับ เราเปลี่ยนแม็กให้ 18 แล้ว ลูกค้าอยากได้แม็กเดิมเราก็มีให้นะครับ
เปลี่ยนให้ฟรีนะ
เปลี่ยนฟรีนะครับ เรามีให้พร้อม แต่เราเปลี่ยนให้ 18 เพื่อความสวยงามขึ้น ครับ ตะเข็บกระบะก็ของเดิมนะครับ รอยอาร์ครอยซีลอยู่ครบหมดสบายใจหายห่วง เดิมทั้งคันนะครับ คัสซีสวยงามมาก ดำสนิทเลยครับ ไม่มีสนงสนิม ดูหมายเลขคัสซีครับ ลองลึกๆเลยครับ ขึ้นเขาลงห้วยไปเหนือไปใต้สะดวกสบายครับ รุ่นนี้ ตัวนี้เราติดสติกเกอร์ให้นะครับ เพื่อความสวยและหล่อขึ้นล็อกโคครับ เราติดเพื่อความสวยงามขึ้น ดูด้านหลังนะครับฝาท้ายกันชนเดิมนะครับ สวยมากกันชนเดิม เดี๋ยวดูแม็กไลเนอร์นะครับ ของ Toyota นะครับ จากโชว์รูมมาเลย สวยๆเลยครับ Toyota Revo Prerunner ตัว E นะครับ 300,000 กว่าบาทคันนี้ตัวสูงสีน้ำเงิน Hilux ตัว E นะครับ Revo รถเดิม standard นะครับ นี่ออกโชว์รูมโตต้านะครับ สติกเกอร์อยู่ครบหมดของเดิม สวยมาก เดี๋ยวดูรอบคันเลยนะครับ ใครหาไปใช้คุ้มมากครับ สีเดิม สีนำเงินนำทอง สีนี้หายากนะครับ เราก็ไปสรรหามาให้ลูกค้านะครับ สีน้ำเงินสีส้มของเราขายดีนะครับ มาเท่าไหร่ก็ไม่พอคัสซีสวยมากครับ สีดำนี่ซุ้มเสริมสวยครับคันนี้ เดิมๆโรงงานเลย ลูกค้าท่านใดซื้อไปสบายใจหายห่วงนะครับ ซุ้มซอกเดิมเสาเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมครับ เดิมๆเลยครับนี่300,000 กว่าบาท เราขายไม่แพงภายในสวยครับเครือบกว้างขวางขึ้นลงสะดวกสบายครับ หลังคาก็สวยครับ หลังคาบางๆป้องๆเลยครับเนี่ย สีเงามากครับคันนี้ เจ้าของจอดไว้แต่ในร่มไม่ค่อยได้ใช้ สียังเงาฉ่ำเลยครับ เดี๋ยวดูเม็ดอาร์คซ้ายนะครับ ประตูซ้ายของเดิมนะครับเนี่ย แกะดูเลยครับมาที่นี่ แกะเยอะๆเลยเด็กสบายใจหายห่วง รอยว้าวรอยบากเม็ดอาร์คของเดิมหมดตะขบตะเข็บเดิมครับ สีเงาฉ่ำเลยครับ ปีใหม่แล้วก็จะสงกรานต์แล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดยังไม่มีรถรีบมาจับมาจองนะครับ เอาไปเที่ยวสงกรานต์นะครับ นี่ครับน็อตเดิม ไม่มีรอยถอด อยู่สนิทเลยครับ อยู่อิงติงคือเก่า ไม่มีรอยถอดเลยครับนี่เป็นตรงเวทอาร์คเดิมหมดเลยสวยมาก รถมือเดียวเจ้าของเดียวที่สำคัญ ลูกค้าท่านใดซื้อไปก็เป็นมือสองนะครับ มือสองของแท้นะครับคันนี้ ช่วงนี้เราหมานแต่รถ เจ้าของเดียวนะครับ ซื้อแต่เจ้าของเดียวทั้งนั้นเลย ช่วงนี้เรามีแต่รถมือเดียวเจ้าของเดียวทั้งนั้นเลยครับ ช่วงนี้เราหาแต่แบบนี้มานะครับ ล้อเราใส่ขอบ18ให้ ดูภาษีนะครับ ภาษีเต็ม ครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะครับรีโว ครับไฟตาเดิมนะครับ โลโก้ Hilux ของเดิมโรงงาน สังเกตนะครับ ถ้าไฟเดิมโรงงานจะต้องมีตา Hilux นะครับ ถ้าของไต้หวันจะไม่มีนะครับ ดูแถบนี้นะครับแถบขวานะครับนี่ สบายใจหายห่วง ของเดิมโรงงานหมด กันชนเดิมฝากระโปรงเดิม ซุ้มซอกเดิมเสาเดิมครับ สีนำเงินนำทอง ครับ สีเงาฉ่ำเลยครับ สีสวยมาก โดดเด่นมาแต่ไกล ลูกค้าท่านใดหาไปใช้รีบมาจับมาจองนะครับ ครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ซื้อที่โชว์รูมขอนแก่นนะครับ ศูนย์โตโยต้าโดยตรงเลยครับ เดี๋ยวเราสรุปราคานะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Revo Prerunner นะครับ ปี 2017 หน้าหล่อ ครับ สีนำเงินนำทองเข้าบ้าน หรือสีน้ำเงินนะครับ เราขายอยู่ที่ 339,000 บาท ย้ำนะครับ เราขายถูกครับ ขายแพงเราขายไม่เป็น ได้ตัวสูงนะครับ ตัว E นะครับ เราขายอยู่ที่ 339,000 บาท เราให้แบตใหม่นะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ ขัดสีเคลือบเงาให้ ดูแลให้ทุกอย่างนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาชมรถตัวจริงได้นะครับ ที่ส.สุวรรณแหล่งรถจังหวัดขอนแก่น ท่านจะได้มาพบเฮียกวงนะครับ แวะมาดูมาคุยกันได้เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ตัวนี้ งวดน่าจะอยู่ประมาณอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทครับ ท่านไม่ต้องใช้เงินดาวน์ก็ได้นะครับ ครับจัดง่ายๆคนเดียวนะครับ แต่จะติดเครดิตแค่นั้นครับผม ซื้อคนเดียว 6,000 กว่าบาท งวด แต่ถ้าท่านลูกค้าท่านใดอยากส่งถูกกว่านี้ก็ดาวน์สักหน่อยหนึ่งงวดก็จะต่ำลงนะครับ หรือจะซื้อสดก็ดีนะครับ ซื้อสดก็เราโอนให้เรียบร้อยครับ โอนให้ขัดสีเคลือบเงาให้ ดูแลหลังการขายให้ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาที่เบอร์โทร 081-592-5780 เฮียกวงนะครับเต็นท์เราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมือง จากเซ็นทรัลมาหาเรา10 กมนะครับ เราอยู่ที่กมที่10เราอยู่ถนนมะลิวันเส้น ไป ชุมแพเมืองเลยนะครับ หาไม่ยากหาง่ายๆนะครับ ปักหมุดมาได้เลยนะครับ ที่ส.สุวรรณ ครับ จะได้มาพบกับเฮียกวงเลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอให้ลูกค้าแฟนเพจทุกๆท่าน ร่ำร่ำร่ำรวยรวยมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ โชคดีปีใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับ